สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Terra Nil ครับ เป็นเกมที่คืนธรรมชาติให้สู่ผืนดินครับ ก็จะเป็นดินที่ดินรกร้างว่างเปล่าแบบนี้เลยครับ โดยตัวเกมนะครับ เราจะมีหน้าที่นะครับที่จะต้องมาฟื้นฟูพื้นดินครับ ให้กลับมาเขียวขจีเหมือนเดิมครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการวาง เครื่องปั่นไฟครับ พลังงานลมครับ ลงบนก้อนหินต่างๆครับ ก้อนหินนะครับ ผมจะวางลงในลักษณะนี้เลยครับ แล้วก็นี่ครับ เราขั้นตอนต่อไปก็คือวางเครื่อง แปลงสภาพหน้าดินนะครับทำให้ ดินเนี่ยจากที่มันแห้งแล้งนะครับ กลับมาเป็นดินที่พร้อมที่จะงอกต้นหญ้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลงในลักษณะประมาณนี้เลยครับ ก็วางให้ครอบคลุมไปก่อนนะครับ วางไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ตรงที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่สามารถวางเครื่องนี้ได้แล้วครับ เพราะว่ามันห่างจากเครื่องปั่นไฟฟ้าครับ แต่ตรงนี้มันมีนี่พอดีเลยครับ มีโขดหิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ก่อนละกันครับ ตรงนี้ ปั่นไฟฟ้าตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะนี่ครับ ตรงนี้ละกัน โอเค แปลงสภาพหน้าดินให้เรียบร้อย พอแปลงสภาพหน้าดินตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการนี่ครับ ปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าบอกเลยว่าเดี๋ยวผมปลูกตรงนี้ก่อนละกันครับ เอาให้ชิดทางขวาเลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งที่ครับ ก็จะเป็นเครื่องให้กำเนิดหญ้าครับ บนพื้นดินที่เราแปลงสภาพแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ฟื้นฟูหน้าดินอีกสักหน่อยละกันครับ ตรงนี้ บอกเลยมันจะมี เล็กๆน้อยๆครับ ตรงนี้ก็เก็บ รายละเอียดนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาปลูกหญ้าเพิ่มครับ ตัวเครื่องปลูกหญ้าเนี่ยมันหมุนทิศทางได้นะครับ ก็คล้ายๆกับเกมเตอร์ติสเลยครับ เป็นค่อนข้างที่เป็นแบบจิ๊กซอว์หน่อยครับ ตรงนี้ ก็ได้อยู่ครับตรงนี้ แล้วก็ปลูกลงไปเลยแล้วกันครับ ตรงนี้ ได้ มาในระดับหนึ่งครับ พอปลูกหญ้าขึ้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราจะได้รับค่าใบไม้เพิ่มขึ้นมาครับ ก็เอาไว้ใช้ในการก่อสร้างต่อไปครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นได้ว่ามันมีร่องน้ำนะครับ ซึ่งร่องน้ำเนี่ยจริงๆแล้วก็ควรจะทำให้มันครอบคลุมทุกที่ครับ ส่วนตรงนี้เห็นได้เลยว่ามันไม่มีร่องน้ำครับ ไม่มีร่องน้ำครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำยังไงดี สิ่งแรกที่เราควรทำเลยครับ ก็คือเราต้องเจาะรูครับ เจาะรูเดี๋ยวผมจะทำนี่ก่อนครับ ตรงนี้นะ แบบนี้นะ มันมีโขดหินพอดีครับ มีโขดหินพอดีแล้วเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้นะ ยิงมาเพื่อทำการเจาะรูไปยัง โอ้โห มันได้ อยากไปอีกอ่ะ มันไปอีกไม่ได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะเจาะมาประมาณนี้แล้วกันครับ จริงๆแล้วผมอยากยิงตรงนี้ขึ้นไปมากกว่าครับคุณผู้ชม เนี่ยผมอยากยิงในแนวนี้มากกว่าครับ แต่ว่าตรงนี้มัน บอกว่าไงดีอะคือมันไม่มีโขดหินครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไล่มาแล้วกันครับจากตรงนี้เลยนะผมจะให้กำเนิดน้ำก่อนครับสร้างเครื่องให้กำเนิดน้ำครับแล้วก็ปล่อยลงตามสายธารน้ำอย่างนี้เลยครับแต่ว่ามันก็จะมี ระยะที่มันไปสุดได้นะครับแล้วผมก็ไม่สามารถวางใหม่ได้แล้วครับตรงนี้เห็นได้ชัดว่า มันไม่มีไฟฟ้าครับตรงนี้เราสามารถสร้างเครื่องที่5อันนี้ได้ครับเป็นเครื่องที่มีชื่อว่า คาลซีเฟียครับคาลซีเฟีย พอเราวางลงบนน้ำอย่างนี้ครับ ข้างๆเครื่องคาลซิเฟียเนี่ยจะให้กำเนิดหินขึ้นมาครับเราสามารถวางนี่ครับวางตรงนี้ได้เห็นไหมเป็น กังหันลมครับเพื่อที่จะสร้างที่ให้กำเนิดน้ำต่อไปครับตรงนี้เลยเดี๋ยวผมสร้างตรงนี้แล้วกันมันจะได้ไกลไปไกลขึ้นตรงนี้เลยเอาให้สุดเลยเอาให้สุดเลยโอเคน้ำไหลมาทางนี้แล้วครับคุณผู้ชมไหลมาถึงตรงนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยผมอยากจะสร้างเครื่องคาลซิเฟียตรงนี้อีก1เครื่องครับเพราะว่าผมอยากจะ สร้างเครื่องนี้ครับใน ตำแหน่งนี้เลยแต่ว่าต้องวางนี่ก่อนครับกังหันลมนะ แล้วก็เล็งแล้วก็ยิงไปทางนู้นเลยครับเดี๋ยวขอขยับมาหน่อย ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย โอเค ยิงไปเลย ชาร์จแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้พื้นดินที่เป็นหญ้าแล้วเนี่ยมันสูญเสียไปครับรอบๆเพราะฉะนั้นถ้าเรา ทำให้มันเป็นหญ้าแล้วนะครับ มันก็จะหายไปครับเพราะว่าเครื่องนี้มันจะทำลายสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศของเราแต่ตรงนี้ที่มันติดน้ำเนี่ย มันไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่อยู่ติดน้ำเนี่ยมันก็ยังทำให้เจริญเติบโตต่อได้ทีนี้ผม ปั๊มน้ำเข้าไปเพิ่มครับแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามายิงต่อเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งแล้วกันครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ปล่อยไว้ก่อนครับตรงนี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาฟื้นฟูหน้าดินตรงนี้ก่อนเอ้ยตรงนี้เราสามารถวางเครื่องปั๊มน้ำตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชมแต่ว่า ผมต้องสร้างกังหันลมตรงนี้ก่อนครับนี่เอาเป็นตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตรงนี้มันมีแล้วครับใกล้ๆเดี๋ยวสร้างตรงนี้อีกอันหนึ่งเลยครับไม่เหมือนจะสร้างไม่ได้นะเอาว่าตรงนี้นี่เราปล่อยน้ำตรงนี้เลยแล้วกันครับเอาให้สุดทางเลยครับตรงนี้มันไหลกลับมาได้โอเคบรรจบกันแล้วแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ปรับปรุงหน้าดินนะครับตรงนี้ปรับปรุงไปเลยครับตรงนี้เอาให้สุดแมปเลยแล้วกันคือมันเหลือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะสามารถเต็มได้ทุกช่องครับด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวรอรับชมกันเลยดีกว่าโอเคตรงนี้เรา ทำมาในลักษณะแบบนี้แล้วครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ด้วยทำตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ด้วยครับ มีอีกที่หนึ่งครับข้างบนนี้ผมไม่อยากให้ตรงนี้มันแหว่งไปโอเค พอเราได้ก้อนดินใหญ่ๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะลดน้ำแบบยาวๆเลยครับทีเดียวหมุนครับหมุนหามุมก่อนหมุนหามุม โอเคตรงนี้ ได้อยู่โอเคเหยียบมาตรงนี้ครับแล้วก็ ตรงนี้ละกันครับ ตรงนี้ยาวๆเลยครับทีเดียว เอาให้แบบมันได้เยอะที่สุดละกันครับ ตรงนี้เป็น84เฮ้ยผมอยากวางเนี้ยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับคุณผู้ชม มันต้องเป็นตรงนี้ถึงจะคุ้มครับ ตรงนี้ถึงจะคุ้มอ่ะเนี่ยมันเหลือตรงกลางแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรนะ ก็ปล่อยให้มันเป็นสายธารยาวๆไปอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำภารกิจครับ ในภารกิจแรกเราต้องทำคืนสภาพหญ้าให้ได้ 100% ครับ ตอนนี้เราได้ 50% แล้ว เดี๋ยวเราต้องเพิ่มหญ้าอีกครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเพิ่มทางด้านซ้ายนี้แล้วกันครับ นี่มันจะมีต้นไม้แห้งๆอย่างนี้อยู่ เราต้องพยายามหาต้นไม้แห้งๆนี้ให้เจอครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้อง ฟื้นหน้าดินทางซ้ายแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะสร้างพาวซิเปียตรงนี้ครับ แล้วก็ปักนี่เลยครับ เป็นกังหันลมเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ปรับปรุงหน้าดินทางด้านซ้ายนี้แล้วกันครับ นี่เลยปรับปรุงหน้าดินตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปครับ ไล่ไปแบบนี้เลย เอาให้เยอะๆเลยแล้วกันครับ เยอะๆเลย โอเค ประมาณนี้ครับ ขยับไปอีกตรงนี้เหมือนจะวางไม่ได้ครับ เหมือนจะวางไม่ได้ครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาขอเพิ่มค่าใบไม้หน่อยครับ เหมือนค่าใบไม้ผมมันจะเริ่มเหลือน้อยละ ตรงนี้ผมวางเป็นตัว L แล้วกันครับ วางเป็นตัว L เอาประมาณนี้แล้วกันครับ139 139 เมื่อกี้มันได้เยอะกว่าครับ147แต่ว่าผมพอใจที่ตรงนี้มากกว่านะครับ พอใจแบบนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้จริงแล้วก็ต้องวางแผนได้ดีครับตรงนี้ ตรงนี้ผมอยากทำยาวๆเลยครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอวางกังหันลมก่อนครับ กังหันลมนะวางพาวซีเปียไว้ตรงนี้ แล้วก็วางกังหันลม ปรับหน้าดิน โอเคครับ ปรับหน้าดินเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ ลดน้ำครับ ทีเดียวยาวๆเลยครับ เอาให้แบบได้เยอะๆแบบอันนี้83นี้70กว่า เอานี้ดีกว่าอุ้ยอันนี้ได้100 123เอานี้ดีกว่าครับ เพราะเดี๋ยวผมจะกระเถิบมาตรงนี้ครับ โอเค กระเถิบมาตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ได้ไหมอะยาวๆเลยอะโอเค90กว่าครับ ตรงนี้ยาวๆเลยครับทีเดียว ได้แบบนี้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาติดน้ำหน่อยละกัน นี่ครับ ประมาณมันบวก11เองอะ โอเคก็ดีกว่าไม่บวกครับ อย่างน้อยมันก็บวกนะ อย่างน้อยมันก็บวก แล้วก็เดี๋ยวมาทำตรงนี้แล้วกันครับ ผมขอเป็นมุมนี้เลยแล้วกัน รู้สึกว่าผมเปลืองไอ้เครื่องนี้มากเลยครับ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเราสร้างเยอะๆมันเปลืองค่าใบไม้ครับ นี่เลยก็ต้องวางแผนดีๆครับทำให้มันคุ้มค่าที่สุดนะ ไม่งั้นมันจะเปลืองค่าใบไม้ฟรีครับ ทำดินขึ้นมาครับ แล้วก็หมุนไปแล้วกัน โอเค ผมรู้สึกว่าผมต้องเริ่มประหยัดค่าใบไม้ละ หาค่าใบไม้เยอะที่สุด ตอนนี้ 79% ครับ เดี๋ยวผมมาทำด้านบนดีกว่า มันจะมีตรงนี้ครับ เราสามารถวางได้เลย จริงๆก็มาทำตรงนี้เลยก็ได้นะ อ๋อ นี่มีต้นไม้แห้งอยู่พอดีครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยว ขอเป็นตรงนี้เลยละกันครับ ปรับหน้าดินมา ตรงนี้ปรับหน้าดินครับ ฟื้นคืนสภาพให้กับหน้าดินของเรา ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างด้วยครับเฮ้ยอ๋อผิดเครื่องครับผิดเครื่อง ตรงนี้เอาให้เต็มที่เลยครับ ประมาณนี้เหลือแหว่งช่องหนึ่งไม่เป็นไรตรงนี้ เดี๋ยว เราขอวางเครื่องนี้ครับยาวๆเลยเมื่อกี้ได้แล้วนี่หว่า โอเควางยาวๆเลยครับได้162ครับตรงนี้ได้เท่าไหร่158ตรงนี้แล้วกันครับ162โอเคได้ค่าใบไม้คืนมา162เดี๋ยวตรงนี้เราวางยาวๆอีกรอบนึง น่าจะโอเคละ วางข้างบนเลยครับวางข้างบนเลย ตรงนี้ไม่โดนนะแต่ไม่เป็นไรครับ โอเคโอ้โห 97% อีกนิดเดียวเองอะ เสียดายครับเสียดายงั้น ผมไม่อยากทำข้างบนด้วยผมอยากเว้นไว้ก่อนขอดูหน่อยครับมันมีที่โล่งไหมไม่มีแล้วครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำตรงนี้เลยแล้วกันปรับหน้าดินตรงนี้ครับ หน้าดินตรงนี้ หน้าดินตรงนี้แล้วก็ปรับอีกที่นึงครับตรงนี้เลย โอเคแล้วก็เครื่องนี้ครับ เฮ้ยแบบนี้มันได้ตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมมันได้ตรงนี้ด้วยนะถ้าผมทำทีเดียวมันน่าจะคุ้มกว่า ผมปรับหน้าดินตรงนี้ด้วยเลย แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นตัว L เลยครับทีเดียว แบบนี้ เฮ้ยได้170อะตรงนี้164เอาตรงนี้ดีกว่าครับ171คุ้มอยู่ครับแบบนี้ได้ค่าใบไม้เยอะเลย โอเค ภารกิจแรกเราผ่านแล้วครับต่อไปก็เป็นภารกิจที่2ครับ ภารกิจที่2ก็คือต้องสร้างระบบนิเวศขึ้นมาครับก็จะมีโซน ทุ่งดอกไม้ครับแล้วก็โซนบึงครับเหมือนจะเป็นบึงนะครับแล้วก็เป็นโซนป่าครับ ก่อนอื่นเลยครับเราภารกิจที่2เราต้องสร้างเครื่องวิจัยก่อนครับเดี๋ยวเราสร้างไว้ตรงไหนก็ได้ครับเครื่องวิจัยเอาเป็นว่าเป็นโซนที่แบบ ตรงนี้แล้วกันตรงนี้น่าจะโอเคครับมันมีซอกพอดีผมวางตรงไหนก็ได้ครับอย่างที่2เลยเราสร้างบึงก่อนดีกว่าครับบึงครับบึงก็จะต้องอยู่ติดน้ำครับไม่งั้นสร้างไม่ได้เป็นการอัปเกรดในเครื่องเก่านะครับเครื่องเก่าของเรา อัปเกรดขึ้นมาครับใช้50ใบไม้ครับ โอเค เริ่มได้บึงมาแล้วครับบึงรู้สึกว่าหลอดภารกิจบึงเราจะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้มัน ก็เหมือนจะได้เยอะครับตรงไหนดีกว่าเฮ้ยตรงนี้ได้เยอะตรงนี้ได้เยอะตรงนี้ได้เยอะมากโอเคตรงนี้ได้เยอะมากครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะได้เยอะเหมือนกันนะตรงนี้ก็น่าจะได้เยอะเฮ้ยนี่ไงได้โคตรเยอะเลย นี่ครับโอเคภารกิจบึงเหมือนจะขาดอีกนิดนึงครับเอาเป็นตรงไหนดี ตรงไหนมันได้ เป็นข้างล่างนี้แล้วกันครับ ตรงไหนดีเอ่ย ข้างบน ตรงนี้แล้วกันโอเคเราต่อมาตรงนี้แล้วกันโอเคบึงพร้อมแล้วครับเราได้บึงพร้อมแล้วต่อไปก็เป็นทุ่ง ดอกไม้ครับภารกิจที่เราต้องมาทำต่อก็คือทุ่งดอกไม้เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้แล้วกันครับทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกไม้แล้วก็ป่าครับแต่ว่าป่าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเผาป่าด้วยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ นี่เลยเราสร้างทุ่งดอกไม้ตรงนี้ โอเค ทุ่งดอกไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็คือทุ่งดอกไม้เนี่ยมันต้องสร้างจากต้นไม้ครับแบบนี้เลย นี่ครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมเราเอาเมล็ดพันธุ์ไปวางไว้ที่ต้นไม้มันก็จะให้กำเนิดนี่ครับทุ่งดอกไม้มารอบๆต้นไม้แบบนี้ครับ ได้มาแบบนี้ตรงข้างล่างมีอีกหนึ่งต้นครับจริงๆแล้วข้างบนเหมือนจะมีอีกหนึ่งต้นครับผมเห็นอยู่แวบๆข้างบนนี้ครับ นี่ครับเป็นต้นที่ตายอยู่นะครับตรงนี้แต่ทีนี้เราอัปเกรด เราอัปเกรดไอตัวนี้ไปแล้วครับอันแรกใช่ไหมเราวางเครื่อง research ไปแล้วเพราะฉะนั้นไอเครื่องยิงเราที่เรายิงมาตอนแรกมันเป็นเครื่องใหญ่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้มันจะเป็นเครื่องเล็กแล้วครับเราสามารถใช้เครื่องเล็กยิงต่อไปได้ครับตรงนี้เลย ยิงไปยาวๆเลยครับแบบนี้ มันจะอัปเกรดเป็นเครื่องเล็กครับเปลี่ยนใหม่และใช้เงินน้อยครับแล้วก็ทำให้ดินเสียน้อย โอเค ได้น้ำยาวขึ้นไปครับแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมขอปรับสภาพดินหน่อยแล้วกันนะ ตรงนี้อุ้ยตรงนี้ได้คุ้มค่ามากเลยอะสภาพดินนี่ไงได้เป็นติ่งเลยครับตรงนี้ผมจะวางเครื่อง calcifier ไว้หน่อยแล้วกัน ตรงนี้เลย แล้วก็นี่ครับวาง นี่เลย turbine ไว้ตรงนี้ครับกังหันลมแล้วก็ปรับหน้าดินตรงนี้แบบ เต็มหน่วงเลยครับเต็มหน่วงเต็มเหนียวเต็มเหนียวเอาให้เต็มที่เลยตรงนี้โอเคเฮ้ยตรงนี้ด้วยเลยดีไหม ตรงนี้ด้วยเลย โอเคตรงนี้ก็ได้ครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวที่ได้สร้างเครื่องนี้มาอ่ะตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำแบบยาวๆอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ยาวๆอย่างนี้เลยนะคือตรงนี้โอ้โหบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มอ่ะ เต็มที่เลยครับเนี่ยวางไปผมชิดขอบบนเลยแล้วกันครับแล้วก็เครื่องนี้ครับ โอ้โหยังตรงนี้เนี่ยหนักใจเลยครับหนักใจเลยทีเดียวคือวางตรงไหนดี วางตรงไหนโอ้ตรงนี้คืนทุนพอดีครับคุณผู้ชม ผมวางตรงนี้ก็คือคืนทุนศูนย์ ได้ศูนย์ครับได้ศูนย์ใบไม้พอดีเลยแล้วก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวหามุมก่อน วางตรงไหนดีเอ่ย ที่มันพอที่จะได้เยอะๆแล้วก็ไม่นานเกินไปเอาตรงนี้แล้วกันครับ111ได้คืนมาแล้ว111โกเอ้ย111ใบไม้ โอเคภารกิจทุ่งดอกไม้เราเสร็จแล้วตรงนี้ก็เพิ่มสภาพดินมานิดนึงแล้วครับ ส่วนต่อไปนะครับเราจะต้องมาสร้างป่าครับเดี๋ยวผมเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ คือก็จะใช้เครื่องนี้ครับต้องมีเครื่องนี้ก่อนครับเป็นเครื่อง Solar Amplifier ก็คือเครื่องรวมแสงอาทิตย์ครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงแถวทุ่งดอกไม้นี้ครับเพราะว่าต้อง combo กับเครื่องสุดท้ายนี้ครับก็คือเป็นเครื่องวางไว้ในโซนทุ่งดอกไม้ครับแล้วเครื่อง Amplifier เมื่อกี้ เครื่องรวมแสงอาทิตย์มันจะจี้ไปในเครื่องนี้ครับทำให้เกิดไฟไหม้แบบนี้เลยครับ แล้วมันก็จะไหม้หมดเลยครับบอกเลยว่าไหม้หมดเลยแต่มันไม่ไหม้โซนบึงนะครับ มันไม่ไหม้โซนบึงเฮ้ย มันไม่ผ่านตรงนี้ว่ะคุณผู้ชม ชิบหายแล้ว คือโซนป่าผมจะครบหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอลองสร้างดูก่อนครับ ตรงนี้ ขอลองสร้างตรงนี้ดูก่อนครับ โอ้โหได้มาแค่นี้เองอะ เหมือนจะไม่พอนะครับคุณผู้ชม ขอลองสร้างดูก่อนโอ้โหขาดป่าอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นผมต้องเผาอีกครับไปต่อไม่ได้รู้งี้ผมทำตรงนี้ก่อนดีกว่าก็คือนี่ครับ เอ้ยถ้าผมทำป่าตอนนี้เนี่ยทำหญ้าขึ้นมาเดี๋ยวถ้าผมเผาตรงนี้อีกมันลามแน่นอนครับ ลามแบบ แน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอนี่ครับทำตรงนี้เลยละกัน นี่ครับตรงนี้ปักอันนี้ไว้นะครับแล้วมันก็จะเป็นทุ่งดอกไม้ขึ้นตรงนี้อาจจะต้องยอมเสียหน่อยเพราะเมื่อกี้พลาดไปครับผมวางเครื่อง amplifier ไว้ตรงนี้ละกันครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นี่ครับวางเครื่องนี้ตรงนี้ได้ไหม เอ้ยได้อยู่ครับรวมแสงอาทิตย์ จี้เผาใหม่อีกรอบนึง คือป่าไม่พอครับคุณผู้ชม ผมลืมไปครับมันผ่านพื้นดินธรรมดานี้ไม่ได้ครับไฟ มันก็จะลามไปแบบนี้เลยครับบอกเลยไม่ข้ามน้ำนะครับมันไม่ข้ามน้ำไป ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับในการปลูกป่าของเราโอเคเดี๋ยวผมรอมันไหม้หมดก่อนครับแล้วก็วางเครื่องนี้ไปเลยครับ ทำให้กำเนิดป่าไม้ขึ้นมาครับ กำเนิดป่าไม้ ตรงนี้แล้วกันครับ แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับหรือตรงนี้ดีตรงนี้ดีกว่าครับตรงนี้ดีกว่า โอเค เรียบร้อยครับ เอ้ยเดี๋ยวทุ่งดอกไม้ขาดครับขาดทุ่งดอกไม้ทุ่งแสงตะวันนี่ครับตรงนี้ได้อยู่นี่วางตรงนี้เลยครับเป็นต้นไม้โดดเดี่ยวเดียวดายโอเคภารกิจที่2เราลุล่วงไปแล้วครับต่อไปเป็นภารกิจที่3ครับภารกิจที่3ก็คือเราต้องทำการ เพิ่มความชื้นในอากาศครับทำให้เกิด ฝนตกครับ เราจะทำใช้เครื่องนี้ครับในการให้กำเนิดความชื้นผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องวางบนโขดหินครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่ครับผมก็เดานะเครื่องให้กำเนิดความชื้น แล้วก็ดูดน้ำจากบึงแถวๆนี้ไปครับมันต้องวางแถวโขดหินนี่ตรงนี้ได้อยู่ครับบวกอีก 8% ครับบวกอีก 8% คือมันจะต้องไปให้ถึงเป้าครับเฮ้ยตรงโซนนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ เหมือนไม่ได้แล้ววางไม่ได้ครับขอวางตรงนี้ได้ไหมตรงนี้บวก 11% นะโคตรเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวเอาอีกโซนนึงครับตรงนี้ก็น่าจะได้นะโหตรงนี้ก็ 9% อย่างเยอะ โอเคน่าจะถึงเป้าแล้วครับเพราะว่าผมได้ยินเสียง ฟ้าร้องครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้อง ภารกิจน่าจะ สมบูรณ์แบบแล้วครับสำเร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าธรรมชาติเรากลับคืนมาหรือยังนี่ครับเริ่มมีน้องกวางครับ กลับมาแล้วนะครับ ป่ามีป่าขึ้นมาใช่ไหมมันก็ต้องมีสัตว์ครับนี่ไงธรรมชาติเริ่มเกิดกลับมาใหม่แล้วครับฝนตอนนี้เริ่มตกแล้วครับเริ่มตกแล้วครับเพราะว่าเราทำความชื้นขึ้นมาแล้วก็น้ำนี่ครับเริ่มเติมเต็มแล้วนะตรงที่น้ำมันไม่เต็ม แล้วก็พื้นดินนะครับที่มันได้พังทลายไปมันก็เริ่มกลายเป็นหญ้าแล้วครับทุกหย่อมหญ้าครับแล้วก็ในบึงเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีกบด้วยครับนี่เลยน้องกบ น้องกบอบ ส่วนน้องกวางนี้ก็น่ารักมากครับ น้องกวางน่ารักเอ้ยนี่ไงมีหมีด้วยครับคุณผู้ชมน้องหมีครับ น้องหมีเมื่อกี้น้องหมีเขาหลบอยู่หลังต้นไม้ มองไม่เห็นครับ น้องหมีน่าจะไม่ทำอะไรกวางนะ มีหมีอยู่เฮ้ยนี่ไงเมื่อกี้เห็นแวบๆอีกแล้ว แล้วก็ ในทุ่งดอกไม้นี่มันก็จะมีผีเสื้อครับเห็นไหม มีผีเสื้อตอมอยู่ตรงต้นไม้ที่เราวางไอเนี้ยไปครับเมล็ดพันธุ์ไว้ โอเคตอนนี้ภารกิจเราขั้นที่3เนี่ย ขั้นที่2สิไม่ใช่ขั้นที่3การทำภารกิจทำให้ฝนตกเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับลุล่วงต่อไปเป็นภารกิจสุดท้ายครับก็คือการเผ่นออกจากที่นี่นั่นเองก็คือเดี๋ยวเราต้องสร้างเครื่องนี้ครับ กระตุกนิดหน่อยครับเวลาวางเครื่องนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะกระตุกตลอดเลยก็คือเป็นโดรนครับเป็นโดรนเป็นยานของเราครับต้องวางติดน้ำแบบนี้ครับพอวางติดขอบน้ำเนี่ยเราถึงจะวางเรือได้ครับ เพราะมันต้องวางเรือมันเลยต้องวางติดขอบน้ำครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้เครื่องนี้ครับเครื่องที่3นี้ครับเป็นเครื่องไซโลครับเป็นเครื่องรีไซเคิล พวกอุปกรณ์ต่างๆที่เราวางไว้ครับ พอเราสร้างตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะดูดเครื่องต่างๆที่เราวางไว้ครับเข้ามาในไซโลแบบนี้เลยโอเคแล้วไอ้เครื่องไซโลเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถโดนเครื่องไซโลดูดได้เหมือนกันครับแบบนี้ก็ combo แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆได้ครับ แบบนี้เลยแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมพอใจแล้วตรงนี้ผมจะเอาอันนี้ครับเครื่องที่4ครับ loading dock ครับวางไว้ตรงนี้เลยเหมือนจะไม่ได้ครับ ผมจะเอาเรือมาเก็บตรงเนี้ยแต่ว่ามาไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องสร้างอันนี้ครับเป็นอันสุดท้ายนะ เหมือนทางนี่ครับต้องสร้างไว้ตรงนี้ก่อนโอ้ถ้าผมสร้างไว้ตรงเนี้ยมันต้องเก็บไอ้เครื่องนี้ด้วยอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใช้วิธีแบบนี้ก่อนแล้วกันครับก็คือสร้างเครื่องไซโลนะครับ วางแบบนี้ครับให้มันดูดมาตรงนี้อีกทีนึง โอเคดูดมาตรงนี้เลยครับแล้วก็ข้างล่างเดี๋ยวผมจะรวมเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ แบบนี้เลยครับ ดูดโอเคดูด รวมทีเดียวเลย รวมทีเดียวแล้วก็เก็บทีเดียวเลยดีกว่าโอเคตรงนี้โอ้โหบอกเลยว่า เก็บทีเดียวเยอะจัดๆเยอะจัดเลยแล้วก็ขอดูหน่อยครับตรงนี้ยานเข้ามาถึงหรือเปล่าเฮ้ยมาถึงครับคุณผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำ ตรงนี้แล้วกันครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะดูดเครื่องนี้มาด้วยครับ เครื่องบนกับเครื่องขวาแล้วก็เดี๋ยวจะวางตรงนี้ครับอีกเครื่องหนึ่งนะเป็น Loading Dock ครับ Loading Dock ทีนี้พอผมวางเครื่องนี้ครับเรือจากตรง Airship ของเรานะครับมันก็จะแล่นมาแบบนี้เลยครับแล่นมาตามแม่น้ำครับคือตรงนี้มันเป็นน้ำมันไม่ได้ขึ้นน้ำตกใช่ไหมเขาก็เลยแล่นมาได้ครับมาแบบนี้เลยแล้วก็พอมาถึงเครื่อง Loading Dock ตรงนี้นะครับเขาจะทำการเก็บไซโลเข้ามาในเครื่องแล้วก็ทุบอันนี้ทิ้งครับกลับเข้าเรือแล้วก็กลับไปยังยานของเราครับที่กำลังก่อสร้างขึ้นตรงนี้เลยแบบนี้เลยครับส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำไซโลตรงนี้เลยดูดไปเรื่อยๆครับดูดไปเรื่อยๆคือจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีใบไม้เยอะเราก็ไม่ค่อยต้องกังวลอะไรเท่าไหร่ครับเราสามารถ ดูดแบบเร่งรีบแบบนี้ได้เลยครับคือแบบไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่าค่าใบไม้เรา เหลือเยอะใช่ไหมครับเหลือเยอะแล้วเราก็เก็บไปทีเดียวเลยก็ได้ครับเก็บไปทีเดียวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับเป็นแบบนี้แล้วกันแต่ว่าไอในป่านี้ก็ต้องเก็บไปนะไอเครื่องในป่านี้โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บเครื่องนี้ทางขวาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวจริงๆแล้วมันต้อง เอ้ยขอไล่จากข้างในลึกๆเลยดีกว่าลึกๆครับตรงนี้ทางขวา โอเคดูดเรียบร้อยข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะโอเคแล้วเดี๋ยวผมไล่มาทางนี้ครับไล่มานะไล่มา โอเคครับไล่มาเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆครับ พอดีค่าใบไม้ผมเหลือเยอะอันนี้มันเป็นตัว demo ครับสำหรับเกมนี้นะที่ผมเล่นอยู่ แบบนี้มันก็เลยยัง ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจดีครับสำหรับเกม Terra Nil เกมนี้ครับ บอกเลยว่าเกมน่ารักมากครับ ผมดูดมารวมกันแล้วครับตรงนี้3อันนะเดี๋ยวผมจะให้เรือมาเก็บทีเดียวครับ3อันนะครับ89% ครับขอดูหน่อยอ๋อเหลือตรงนี้ด้วยครับตรงนี้นะ3อันขอดูเรือหน่อยครับข้างบน นี่ครับโอ้โหดูดทีเดียวครับหมดแล้วเหลือ 93% อ๋อนี่ไงมัน marking ครับมีลูกศรบอกให้ผมว่าเฮ้ยเราลืมอันนี้นะ เราลืมอันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะดูดตรงนี้แล้วกันครับ แล้วก็ดูดตรงนี้นะ รวมมันก่อน แล้วก็ให้เรือเก็บตรงนี้เลยทีเดียว นี่เลย โอเค เรียบร้อย 100% โอเคครับเก็บทุกอย่างออกจากแผนที่หมดแล้วฝนก็ตกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ฝนมันจะตกเรื่อยๆครับแล้วก็ไอ้ตรงที่มันหายไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เงินคืนมาด้วยเอ้ยค่าใบไม้คืนด้วยเผื่อใครไม่พอโอเคเราต้องออกยานแล้วเริ่มออกยาน ออกยานเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ คืนธรรมชาติให้สู่ ผืนดินของเราครับกับเกม Terra Nil อย่าลืมเอาเรือกลับไปด้วยครับ มีเรืออยู่หนึ่งลำครับ ผมบอกเลยครับว่าเกมนี้คือแบบเป็นเกมที่ ไอเดียดีมากๆครับแล้วก็ภาพนี้สวยงามเอ้ยมีนกด้วยอ่ะ มีนกด้วย นี่เรายังไม่ได้เห็นหมีเลยมาดูหมีชัดๆก่อนดีกว่า อ่ะ จบไปแล้วครับสำหรับ Terra Nil นะครับ แต่นี่เป็นตัว demo นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับเกมนี้นะเอาเป็นว่า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูเกมอื่นของผมได้นะครับ ในช่องของเราผมมีเกมอยู่เยอะพอสมควรนิดหนึ่งนิดหนึ่งเอาละครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ